พี่น้องสวัสดีค่ะมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งนะจ๊ะเนาะ หลังเลิกงานพาพี่น้องไปที่ วันนี้มาเก็บดอกไม้จ้ะ ดอกไม้เนี่ยไปอย่างพี่น้อง มาเก็บก่อนที่มันสิร่วงเนาะจ้ะเนาะ เอาไปเฮ็ดน้ำดอกไม้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะมันกำลังเริ่มร่วงจ้ะพี่น้อง เอาดอกมัน มันก็ลดได้ มันสิมีทั่วยุโรปจ้ะเอาไปทำน้ำหวานจ้ะ เอาไปกินต้มค่ะ หน้าร้อน มันสิซอย แพงเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้น่ะ แพง เวลาเขาต้มออกมา สกัดออกมานะจ้ะมันจะแพง มันสิแพงจ้ะพี่น้องอันนี้นะ นี่จ้ะพี่น้อง แดดนะพี่น้องเนาะบ่ค่อยเห็น Det stik. <laughs> Vi skal lave her sap. Ja, den dufter lige bare lidt duft.
Du skal bruge meget af det, ikke?
Men jeg laver bare kun ferske, så behøver ikke tage så meget.
Nå, okay.
Tak. นี่จ้ะ โอ้ยผู้อัน คนเด่นเพิ่นย่างอันคน Danmark เขาเจ้าย่างมาเขาเจ้าถามว่าอุ้ย เอาดอกนี้ไปเขาเจ้าก็เลยว่าอุ้ย มันก็ตายลิดเนาะเพิ่นว่าเอาไป นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เอาถึงมาพี่น้องเลย มาเก็บซอยนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ต้มหลายดอกจ้ะพี่น้อง มีก็ เก็บ ก่อนมัน
It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun.
จ้ะพี่น้อง มันอยู่สูงพี่น้องเอ๋ย งามบ่พี่น้อง ดอกขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ย พูดแล้วพี่น้อง ค่ะ ป้าพี่น้องได้แล้วบัดนี้ เบาหลายดอกพี่น้อง เอาจักการเฮ็ดจัก สองแก้วจ้ะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้องปลาขาเมื่อ มาเบิ่งกันว่าเฮ็ดไปได้พี่น้อง ไปแล้วจ้ะ ถ้าไปเบิ่งจ้ะพี่น้องเฮาเอาเมื่อล่างนะพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่ง เมื่อป้าพี่น้องกลับ เมื่อล่างจ้ะ